สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ นี่คือรายการนี่แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมาผมวารินทร์สัจเดียวครับ เราพบกันสัปดาห์ละครั้งกับเรื่องราวความรู้ความน่าสนใจในวิทยาการทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของมะเร็งในเด็กครับ ปัจจุบันนี้คงจะเป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับ ว่ามะเร็งนั้นมีความก้าวหน้าทางการแพทย์ที่ทำให้การรับมือกับโรคนี้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ถ้ามะเร็งเกิดขึ้นกับเด็กตัวน้อยๆ คงจะเป็นเรื่องที่นำมาซึ่งความทุกข์ใจอย่างใหญ่หลวงของผู้ที่เป็นสมาชิกครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือญาติพี่น้องนะครับ การรับมือกับมะเร็งในเด็ก หรือการรักษามะเร็งในเด็กนั้นแตกต่างจากของผู้ใหญ่มากน้อยเพียงไร หรือว่ามีความหวังทางการแพทย์ได้มากน้อยต่างกันเพียงไรนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรเดชหงอิงครับ ท่านเป็นหัวหน้าโครงการมะเร็งในเด็ก คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ และยังเป็นเลขาธิการกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศไปต้อนรับอาจารย์พร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับ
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 ครับ
มะเร็งในเด็กนี่ต่างจากมะเร็งในผู้ใหญ่ไหมฮะ
มะเร็งในเด็กเนี่ยแตกต่างจากแตกต่างครับ
อือฮึ
ถึงแม้ว่าจะเป็นที่อวัยวะเดียวกันนะครับแต่ชนิดเนี่ย
อืม อืม
ไม่ว่าในรูปแบบลักษณะของเซลล์หรือการตอบสนองเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะครับ
อืม
แล้วก็มีคำถามที่บอกว่าอ้าวและอย่างหนึ่งที่แตกต่างก็คือว่ามะเร็งในผู้ใหญ่เนี่ย
อืม
มีหลายๆมะเร็งด้วยกันที่ทราบสาเหตุ
อือฮึ
ยกตัวอย่างเช่นมะเร็งปอดเกิดจากการสูบบุหรี่
อืม แน่นอน
มะเร็งตับเกิดจากการติดเชื้อตับอักเสบหรือกินมะเร็งท่อน้ำดี
อือฮึ อืม
ก็เกิดจากการกินปลาดิบ
อืม
ที่แถวอีสานนะฮะหรือมะเร็งปากมดลูกก็เกิดจากการที่ติดเชื้อไวรัสแปปปิโลมาไวรัสหรือเอช
อือฮึอือฮึ อืม อืม
พี วี
อือฮึ
แต่มะเร็งในเด็กเนี่ยเราไม่ทราบสาเหตุ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่แตกต่างจากผู้ใหญ่
อืม
อีกการหนึ่งก็คือว่ามะเร็งในเด็กเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเกิดขึ้นเนี่ยภายในอายุห้าขวบปีแรก
อืม
นะซึ่งเราก็เชื่อว่าอาจจะมีตั้งแต่อยู่ในท้องของแม่แล้ว
อืม
นะเพราะนั้นก็มีหลายรายเนี่ยที่เป็นมะเร็งเนี่ยตอนช่วงอายุเดือนแรกซึ่งพอสืบทราบไปแล้วเนี่ยเขาเริ่มกำเนิดหรือเกิดมะเร็งได้อยู่ในท้องแม่
อืม อ๋อ
ทีนี้คำถามก็คือว่า
แต่เพิ่งออกอาการตอนอายุห้าขวบอืม
ถูกต้องบางคนก็ขึ้นจากการห้าขวบหรือประมาณขวบปีแรกเพราะนั้นโดยสรุปก็คือมะเร็งผู้ใหญ่ทราบสาเหตุแต่มะเร็งเด็กไม่ทราบสาเหตุ
อืม อืม อืม
หรือแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือมะเร็งเด็กเนี่ยรักษาให้หายขาดได้
อ๋อ
โอกาสที่หายขาดเนี่ยเยอะกว่ามะเร็งผู้ใหญ่
อ๋อนี่เป็นข่าวดีนะฮะ
ครับส่วนใหญ่มะเร็งผู้ใหญ่นะถ้าไปดูแล้วในแต่อวัยวะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ประมาณสัก
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ในมะเร็งในเด็กเนี่ยเราถือว่าทุกชนิดเลยเนี่ยเกือบทุกชนิดเลยเนี่ย
อืม อืม
สามในสี่ของเด็กที่เป็นมะเร็งสมมติว่าเด็กเป็นมะเร็งสี่คนสามคนจะหายขาด
อืม อืม ครับ
คำว่าหายขาดแปลว่าอะไรก็คือรักษาไปแล้วหยุดยาไปแล้วนะเลยสองปีหรือห้าปีไปแล้วไม่มีโรคกลับเราถือว่าหายขาด ซึ่งสามในสี่ของเด็กที่เป็นมะเร็งเนี่ยจะเข้าข่ายพวกนี้คือหายขาด
อืม อืมครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดย้อนกลับไป สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยคุณหมอจะพูดอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าผมเนี่ยมีลูกพี่ลูกน้อง
ไม่ได้ อ๋อเหรอครับ
นะฮะที่เสียชีวิตจากลูคีเมียก็คือกำลังน่ารักเลยนะฮะกำลังแบบโอ้โหคือหัวใจสลายกันทั้งพ่อแม่นี่คือไม่ต้องพูดถึงเลย
อ่า ครับ
นะฮะญาติพี่น้องอีกคือนั่นคืออดีตแต่ปัจจุบัน
ครับก็คือนั่นก็คือสมัยผมเป็นนักเรียนแพทย์
อืมป
ซึ่งประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ปัจจุบันแสดงว่าความก้าวหน้าหรือวิทยาการทางการรักษาเนี่ยมาไกลมาก
ครับ ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเทคโนโลยีเรื่องของยานะครับเรื่องของการปลูกถ่ายไขกระดูกเนี่ยมันทำให้พัฒนาไปเยอะครับ
อืม อืม อืมครับพอจะสรุปแบ่งเป็นประเภทได้ไหมครับว่าอย่างอย่างอ่ามะเร็งในเด็กเพราะอย่างอย่างของน้องผมเนี่ยเขาลูคีเมียอืม
มะเร็งในเด็กใช่ไหมครับว่าเป็นอะไรได้บ้าง ครับ นั่นแหละถูกต้องแล้วก็คือว่ามะเร็งในเด็กเนี่ยถามว่าอะไรที่พบใหญ่ที่สุดหรือเยอะที่สุดคือมะเร็งเม็ดเลือดขาวนั่นแหละและเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลัน
อืม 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 อืม
นะถ้าเป็นมะเร็งมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรังเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นในผู้ใหญ่นะ
อืม
ส่วนใหญ่มะเร็งเม็ดเลือดขาว
ต่างกันยังไงฮะเฉียบพลันกับเรื้อรัง
ชนิดเซลล์ก็ต่างกันละ
อืม
นะฮะรูปร่างของเซลล์ก็ต่างกันแล้วก็ลักษณะไอ้ไอ้ไอ้ความไอ้โมเลกุลของการเกิดเนี่ยก็ต่างกัน
อืม อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็อาการของมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลันส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน
อืม
แต่คนไข้ที่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรังเนี่ยส่วนใหญ่จริงๆอาจจะเป็นมานานละ
อืม อืม
สี่ห้าหกเดือนเจ็ดแปดเดือนแล้วถึงค่อยแสดงอาการ
อืม อืมเด็กเป็นแบบเฉียบพลัน
นะครับ เด็กเป็นแบบเฉียบพลันแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นแบบเฉียบพลันแล้วจะตายมากกว่าเรื้อรัง
อืม อืมอืม
คือทั้งคู่ถ้าไม่รักษาก็ตายเหมือนกัน
อืม
นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ที่จะจะกล่าวเพราะฉะนั้นมะเร็งในเด็กส่วนใหญ่จะเป็นชนิดเฉียบพลัน
อืม อืม
คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมะเร็งเนี่ยคือเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
อืมอืม
นะ อีกประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มะเร็งต่อมน้ำเหลือง
อืม อืม
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื้องอกในสมอง นะครับอันนี้คือสามหรือ
อืม
top three เลย
อืม
อันดับแรกของมะเร็งในเด็กนะครับอันดับหนึ่งมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลัน
อืม อืมอืม
อันดับสองมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
อืม
อันดับสามก็คือเนื้องอกในสมอง
ซึ่งดูจากลักษณะของมะเร็งแล้วเนี่ยไม่ได้น่าจะมาจากไลฟ์สไตล์เลยเขาน่าจะเหมือนกับว่าเป็นมาแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับไม่ได้มาจากการดื่มสุราแน่ๆไม่ได้มาจากอ่าเด็กไงคือคือไม่ได้เกี่ยวข้องกับกับ
เพราะเด็กไงฮะ ค่ะ
การใช้ชีวิตในปัจจุบันน่ะ
แต่แต่อยากจะเล่าให้ฟังว่าเกี่ยวข้องกับพ่อและแม่
เอ้า
อ่านะที่มะเร็งที่เหลืออยู่อื่นอะไร
มรดกตกทอดเหรอฮะเนี่ย
ถูกต้องถูกต้องมะเร็งที่เหลืออยู่แล้วจากนั้นแล้วเนี่ยอย่างละ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นมะเร็งต่อมหมวกไตมะเร็งไตมะเร็งกระดูกมะเร็งกล้ามเนื้อลายแล้วก็มะเร็งจอภาพในตา
อืม อืม อืม
เฉพาะในมะเร็งเหล่านี้เนี่ยไม่ค่อยเกิดในผู้ใหญ่
แต่ top three ที่บอกมาเมื่อสักครู่นี่คือเม็ดเลือดขาว
ครับเนื้องอกในสมองต่อมน้ำเหลืองอันนี้ปาไปเกือบ
ต่อมน้ำเหลืองแล้วก็เนื้องอกในสมอง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
นะครับ
ครับ
ทีนี้ก็ย้อนกลับไปที่คุณวารินถามว่าอ้าวแล้วจะเกี่ยวอะไร
อืม อืม
ในเมื่อมันไม่มีอัตราไม่มีไอ้พวกกลุ่มของกลุ่มเสี่ยงหรืออะไร
อืม
ปรากฏว่ามีคนค้นพบแล้วว่าสุขภาพของพ่อและแม่เนี่ยเกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็ง
อื
ยกตัวอย่างเช่นคือถ้าแม่โดยเฉพาะยิ่งแม่เนี่ยถ้าสุขภาพไม่ดีเนี่ย
ม ขนาดตั้งครรภ์นะฮะ
ขณะตั้งครรภ์หรือก่อนตั้งครรภ์ด้วย
อืม
ว่าเขาเขาทำเป็นลักษณะเป็น meta-analysis หรือภาษาไทยก็เรียกว่าศึกษาเป็นหลายๆพันหลายๆหมื่นคนปรากฏว่าสุขภาพของแม่ก่อนและระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยเกี่ยวข้องอย่างมาก
อืม อืม อืม
คือถ้าแม่มีสุขภาพไม่ดีอันนี้เกี่ยวข้องหรือแม่
อืม อืม
ที่สูบบุหรี่
อืม
แม่ที่ติดเหล้าอันนี้เกี่ยวข้องแน่อาจจะเกี่ยวข้องส่งไปถึงลูกได้ว่าลูกเนี่ยจะทำให้เกิดเป็นมะเร็งได้
อืม อือฮึ อื
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สำคัญ
ม อืม
แม้กระทั่งสุขภาพของพ่อก็มีตัวอย่างว่ามีการทำศึกษาในต่างประเทศ
อืม
คือพ่อที่สูบบุหรี่
อืม
พ่อที่สูบบุหรี่ มีอัตราการเกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวในลูกสูงกว่าปกติ
ว้าว
นะถามว่าเกี่ยวกับการที่ลูกไปสูบบุหรี่ ไปได้ควันบุหรี่จากพ่อหรือเปล่าก็ไม่ได้เกี่ยวเพราะว่าได้ศึกไปศึกษาแล้วบอกว่าพ่อเนี่ยไปสูบบุหรี่หน้าห่างไกล
เหมือนจะจริงนะครับ น้าชายผมนี่สูบบุหรี่จัดมาก
เนี่ย ฮะ ก็เกี่ยวข้องกับการที่เด็กเนี่ยจะเป็นมะเร็ง
อืม
อันนี้เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น
อืมอื
สุขภาพของพ่อกับแม่จะเกี่ยวข้องกับลูกมาก
ม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
อืม ครับ มีการบอกไหมครับ เดี๋ยวนี้มีการให้คำแนะนำไหมครับว่า คุณไม่พร้อมที่จะมีลูก หรือมีการบอกพ่อกับแม่ไหมครับว่า ถ้าเกิดลูกเกิดมาเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็ง หรือ
คือคือเราไม่สามารถไปห้ามเขาได้
อืม
เราควรจะบอกว่าคุณควรจะดูแลสุขภาพดีกว่า
ปรับ อืมปรับไลฟ์สไตล์เสียหน่อยอืม
นะไม่ใช่ไปบอกว่าอ่าอันนั้นซึ่งอันนี้มันเรื่องง่ายกว่าเยอะ
อืม ๆ
การที่จะไปบอกเขาไม่มีลูกใช่ไหมครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งสำคัญว่าเรื่องการไอ้ไลฟ์สไตล์เนี่ยนะเป็นพวก
อืม
พวกพ่อแม่นี่แหละครับ
อะฮะ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
แล้วตอนบอกว่าลูกคุณเป็นมะเร็งอะครับ
บอกว่าคุณเป็นมะเร็งใช่ไหม
ลูก เออ เวลาบอกว่าลูกคุณเป็นมะเร็งอะ ตอนนั้นเป็นยังไงครับ?
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราเราเราการรักษามะเร็งนะครับ
เออ
จะต้องดีลกับครอบครัว
แน่นอน
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องอย่างที่
ยิ่งเด็กอะครับ
ที่คุณวารินพูดเนี่ยตก
อืม
สำคัญมากเลยคือครอบครัวนี่เป็นเรื่องสำคัญก็คือว่าเวลาเราจะอธิบายว่าลูกจะเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยเราคงต้องเรียกครอบครัวมาทั้งบอกอธิบายว่าเนี่ยเป็นมะเร็งอย่างนี้นะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ชนิดอะไรบ้างนะจะต้องดำเนินการรักษายังไงบ้างนะแต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือเราต้องบอกเขาบอกว่าเนี่ย รักษาได้
อืม
นะเพราะนี่คือสิ่งที่แตกต่างจากผู้ใหญ่นะครับอันนี้คือเราจะบอกเขาว่ารักษาได้นะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม อื ม ๆ ๆ
แล้วก็การรักษามะเร็งเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยขึ้นอยู่ความร่วมมือของผู้ปกครองนี่เป็นเรื่องสำคัญ
อืม อือฮึ
นะครับแล้วก็ความต่อเนื่องของการรักษามะเร็ง
อืม
เพราะฉะนั้นในบ้านเราเนี่ยพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยในเรื่องการรักษามะเร็งเนี่ยทัดเทียมกับต่างประเทศ
อืม อืม อืม
อันนี้ไม่มีปัญหา
อืม
ยาทุกตัวที่ต่างประเทศมี
อืม
เรามีหมด
อืม
นะครับแม้กระทั่งเรื่องของเทคโนโลยีที่ต่างประเทศมีที่ทันสมัยการผ่าตัดหรือการฉายแสง
อืม อืม
หรือ เทคโนโลยีเรื่องการปลูกถ่ายเรามีหมดคุณภาพทัดเทียมแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่การรักษาของเราเนี่ยยังได้ไม่ไปถึงเลยคือการติดตามการรักษา
อืม อืม อืม
อันนี้ก็คือเพราะนี่เป็นเรื่องสำคัญไงว่าเรื่องของพ่อกับแม่เนี่ยต้องเข้าใจว่าลูกเป็นมะเร็ง แล้วต้องอธิบายให้เขาฟังว่ามะเร็งแต่ละชนิดโอกาสรักษาหายขาดได้เพราะฉะนั้นต้องให้กำลังใจ
อืม อืม อืม
และให้ความรู้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทีมงานของการรักษาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะหมอคนเดียวเท่านั้น
อืม
ที่จะต้องให้ความพยาบาลทุกๆคนหมอทุกๆคนให้ความรู้กับคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวว่า
ครับ อืม
ต้องรักษาอย่างต่อเนื่องอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ หมอบอกว่าส่วนใหญ่จะเกิดกับเด็ก ก็คือตอนวัยกำลัง ห้า ขวบ
ครับห้าปีแรกเพราะฉะนั้น
ซึ่งห้าปีแรก
เหตุอุบัติการณ์ของการเกิดมะเร็งห้าปีแรกจะเยอะ
ฮะ
ดังนั้นอายุช่วงระหว่าง ห้าถึงสิบ ปีก็จะลดลงแล้วก็จะไปเกิดขึ้นมากใหม่อีกประมาณ
อ่ะฮะ
สิบถึงสิบห้า ปีต่อไป
ตอนนั้นคือโตละ
โตแล้ว
นะครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยมาวาดเลย
อืม
อายุ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ปีเนี่ยมะเร็งเด็กจะเป็นอย่างนี้
อืม
แต่พอเราพออายุประมาณ
อืม
สามถึงสี่สิบ ปีอันนี้ก็จะเริ่มขึ้นเพราะมะเร็งผู้ใหญ่จะเริ่มขึ้นในอายุเยอะขึ้น
อืมครับ คือบอกผู้ใหญ่เนี่ยแน่นอนผู้ใหญ่ช็อกเพราะว่าเราพูดกันตลอดเวลาว่ากำลังใจของผู้ป่วยสำคัญแต่เด็กห้าขวบอะเด็กเข้าใจคำว่ามะเร็งอืมเนี่ยฮะ
เขาไม่รับรู้ เขาไม่รับรู้เพราะฉะนั้น
เนี่ยพ่อแม่จะเป็นหนักซะมากกว่าเด็กไง
ถูกต้องอันนี้แหละคือสิ่งที่หมอมะเร็งที่หมอเด็กที่ดูแลรักษามะเร็งเนี่ยจะต้องจะต้องดีลหรือต้องดูแลก็คือไม่ใช่ดูแลเฉพาะเด็ก
ฮะ ครับ อืม อืม
เราจะดูแลเฉพาะถึงพ่อและแม่
reaction เด็กเป็นยังไงฮะปฏิกิริยาของเด็กพอบอกว่าอืมคืออะไรมะเร็ง
เขาไม่รู้เรื่อง นะ ฮะแต่อันนึงที่สำคัญที่สุดวัยรุ่นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อืม อืม
มะเร็งเด็กที่เกิดขึ้นในวัยรุ่นอันนั้นยากยากกว่าผู้ใหญ่อีก
อืม อืม
นะเพราะเขาจะมีโรคส่วนตัวของเขาเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าหมอเด็กเนี่ยจะต้องดีลอยู่สองอย่าง
อืม ต้องเป็นจิตแพทย์ไปในตัวนะฮะ
ถูกต้องในมะเร็งเด็กในช่วงห้าปีแรกเราต้องดูแลพ่อแม่
ฮะ อ๋อวัยรุ่นก็ถูกจับมาอยู่ในกลุ่มหมอเหมือนกันแล้ว
ใช่เพราะเราจะดูแลจนถึงอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบแปดปี
อ๋อเอาละฮะเดี๋ยวจะมาดูกันต่อในช่วงหน้านะฮะว่ามีวิธีการดูแลการรักษาและการติดตามการรักษาซึ่งบ้านเราเนี่ยยังติดเรื่องนี้กันอยู่เรื่องการที่อาจจะเทียบเท่ากับต่างประเทศไม่ได้นะฮะว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาขยายความกันต่อกับคุณหมอสุรเดชหงอิงครับ
นะครับ ครับ